จ่าเอ๋จ่าเอ๋เพื่อนเพื่อนจ่าสวัสดีตอนเชา้าจาก Good Morning Good Morning My Friend Happy Tuesday Happy Two Thousand Welcome Welcome <laughs> Say Hello My Husband Good Morning Good Morning <laughs> Today What o u Have for the Meal s e Me Every Day Bread e g g and <see? S 2> Fruit y e a Welcome Eat Together สามนีซีฮะโหลบอกเพื่อนๆมาทานกันจะางเพื่อนจะหางนี้ห่างนันเริ่มกันแสบแสบวันนี้มาทานกันนอกกระชาจะะนจ้ะบักคู่ Today, Saturday. Have a good day, my friend. Enjoy your weekend. Happy, happy with family, with your holiday, with your everything. Enjoy happy w i t แมวกีปปิคขาดรัก,กเพื่อนทุกคนจ้ะมาทานอาหารกันเนึ่งเพื่อนจาเวลคกมรมวลคกมขอให้มีความสุขเน่อในวันนี้เพื่อนๆจ้ะนี่เจแมวมีอะไรก็มีไข่มีอะโวคาโดเหมือนเดิมจ้ะาหารงา้ะมีถั่วจ้ะวันนี้ไม่มีสตอรอเบอรี่จ้ะที่รักจ้ะแล้วก็มีกาแฟจ้ะนี่ หัวยมีความสุขมากเลยวันนี้กินมือแล้วจ้ะไม่ชอบชออาากินช <s> ้อนจะยาจัด eat the c h a n แมวไลท์ to eat the chain น้องวิจิตโฟเกตเบลคามไม่เฟร์มเดี๋ยวแมวเบลถั่วแฝกก่อนเนอะ แล้วชอบตัวแฟกะรอเมแป๊บเมื่อเช้านจ๊ะจากตัวแฟกจ้ะเนี่ยแมวทานทุกจุกเช้าเช้าเลยเช้าเลย กระชอนแล้วก็นมจ้ะเพื่อนจ้านมใส่กาแฟแต่วันนี้ไม่มีโยเกิร์ตจ้ะนมซอยอ่ะนมไอมอนไอซอยชิ้ชิ้งไม้เฟรนโชคดีโชคดีเพื่อนจ้ะ ทำเพอ say hello every day May I like to see you what I look like today <laughs> look happy happy every day จะลื่นจะลื <ifer> ่น <Wales> เชีสไมฟรนมาทานอาหารกับเจ๊แมวเนอร์เวลคัมเวลคัมไมเฟรนบนโชว์นะบนโชว์นะกูดมอร์นิ่งกูดมอร์นิ่งแฮปปี้กูดเจย์บนนะโชว์นาท่ะโอ้จีเอาแมวทอกอิตาเลียนเบนโชว์นะบนนะโชว์นาท่ะบนบนนวกันซะ บอมน้วิเชนขอให้มีความสุขมากๆนวามเชื่อใจในวันหยุดสุดสัปดาห์จ้ะเมื่อวานนี้เจ๊ก็เจ๊แมวก็ไปรดน้ำต้นไม้จ้ะปลูกต้นไม้ทั้งวันเลยเมื่อวานปลูกเสร็จแล้วก็ รดน้ำจ้ะเอเชียเสแดกโกกีบวอลเจยเป็นพรางอันเลิอเอเชียเสแดกโก้คุยกับสามีจ้ะดิสเดรไอโกเทคแคร์พรางกีบวออันเท่นาตัวเอ ทานตองจำเพื่อนจะมีถั่วถั่วถั่วนอดนอดแมว eat not every day ีเดย์มอแมวไลฟ์เวลมาก I hope everybody stay good my friend love you love you take care good your s e l f จอโยดีจอ e ยไลจอโยเ e มือน t อลิส hmm. ิงเพอร์เฟกต์วิดแฟมันเลกูกูกูแมวกินยูพาวพาวิน h e a ห t ดแอ r y b o d นรักเพื่อนๆทุกคนจะดูแลตัวเองช่วยจากเพื่อนจากหืมหอยอืม คนข้างบ้านจะคุยกันเสียงจะดังนะแฮปเบยบเนียอพาร์เมนต์แฮปลิลลบิทสมทำเมอลิลบิดนอยส์ก็แฮปคอนโดมีเนียเกรสนอ o ์แมนทำทำเสม่ว้าว โปรนจูสโกสุกามซัมไามดอกเม็กป้องป้องป้องสัมไมดอกแซแมวล่นแลแมวลิส

น้องกัปตันส์มอนโดโอ้โหคือเอ็บด็อกทุกทีแม่ก็รีบติ้งต้องเดริงดิงด็อกแม่ก็รีบพูดเสียงอันดีมากนะ m o มอบิวตี้ฟูลมอเอ็ปป o ้น้อง i ูเบาเบาว b ปีเปิ m เบาเบาเมกเซมานิมา l ลยจูวีเล่นวีเล่นท j u จ m j จ m แจ u แจ j u จมมาทานกันเจ๊แม่เราจะสิขษาจ๋าอยยางยัเตอ l ์ลี่ลี i ปีติงตองแอฟริกปจติงตอง แมวหลายสิบป like ีจริงตองจริงดองพูดทะลึ dong, ่งไม่ฝอนแมวแฮปไซออนและทามายไลฟ์ฝอนไปสุดโจกิงไอ้เนี่ยมาไลฟ์มาสุทรูรีบจริงตองจริงดอง ทำไม่เล mm ่น hmm. ร mm ีบไปเหนื hmm. mm ่อยวัน hmm. น mm ี hmm. mm ้เ hmm. ส <laughs> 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 ื ang, um ้อส um ีแดงแรงลิทจ um ์ว um ิวจะฟูลแฮปเชิร์ดแรดทุก day สีแดงแรงลิทยำๆยำๆเลซซี่อะโวคาโด

ช,ช,ช็ชอกชุกหาแบบช็อกกูซิงช็อกอินจอยช็อกแคป <c oughs> <c oughs> อ่ะมีดคนคนกาแฟโชคดีโชคดีจ้ะเพือพ่อนๆจ้ะ บางคนก็เอาปัญหาอะไรมาเล่าเศษซ้ำปีเปิ้ลไลท์ทุกทอกโปรแกรมมาวิดจวิดเตเลแกรมนะก็แสนงว่ no no, no r e า l l y n o beautiful ก็ซ้ำปีเปิลไลท์ทุรีแรกลุกซ้ำหูทอกอีกเล็น้อนี่ joking ขึ้นโอเค You talk about uh, problem, the uh, problem. Some people lie, some people not lie. good morning, male look um, one lady she talk uh, had problem, problem. Uh, You need to look your baby. You need to say uh, be careful or something. I think everybody do, no need to say nothing everybody mama papa take care baby question uh, mm -hmm. is, is, is not automatic. you know need to go tell, you need to take care your baby same I take care no you need to you no know, say nothing every mama papa understand how you can take care baby alone question no no life very much if you want to teach people, okay. But no, I'm going say, because I program, I don't have same. You have your program with your baby. Another person don't have same. I don't have no need to go and tell people. Some who listen, เขาเอแวนมามาป่าแฮปเอชเวนโลเอ็นที่หนูหนูแคทแคเบบี้ alone นี้ทะกูสกูลโฟเทสแคเบบี้รู้ละแคลลิสันเธอฟังเขาได้สัญญาไปแบบซึ่งมามาป้าแฮปนัตตูแหละนนี้ทะกูสกูลโฟเทสแคเบบี้ you know what you like to do with you r baby o so o make baby go good I d e p e n d if if baby uh, little bit tender too r lo l แล้ว you need to be hard f o so take care no give me make boss ไม่ไม่ให้ลูกมาเป็นเจ้านายเราจะ้ะลูกมามาปะปะ๊า you need to be big big p e r s น้ b งเบบี้ make b o l s มามาป่าโน้ยซี่เป็น,นไปไม่ได้ฉะน้องโปสีไปเลย baby when make b a l s you then when baby small you need to teach you r baby you know need to go t e l people how you teach you a r baby เป็นทวงจังไย เฮาเลยเฮาเลยโฮมเฮาเลยเฮาปยัวเซคเกอร์เลดด์ด้วยยัวแฟมิลี่เฮาเลยแฟมิลี่โน่เซ่คืนเดียร์เพราะฉะนั้นวะยัวก็เคยว่าปีเป็นเนี่ยวันไลทูลีดด์ด้วยเพราะงี้ก็ฉะนั้นยัวกับแฟมิลี่โน่ไม่ปีก็ไม่ต้องเซดด์ด้วยคืนนี้โน่ฟุฟ่อง They will say nothing for your family what's happening with your baby. Huh? Not happening in in home. You can be careful, but. When, um, Uncle, you be careful, it's happening, happening. You know, can change. What's to have in the world? listen, one person. Talk about her baby. Talk about her baby. Mm -hmm. Có plan mà hay, có some hosting, something I don't know what happening. <laughs> Mẹo no care, no, no care very much. Mm -hmm. Mm -hmm. ขอแค่เธอเพื่อนแบรนด์แมวแฮปปี้เพื่อนมาวิ่งไม่เบบีอันนี้วุฒิเทวนาฏเพื่อนโยเพื่อนสมัยแค่สนุกเลย พูดพ y โกเวลาเทวปีเน e ำไมเต้องไป o ลปัญหาบันแบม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 บมชิงม่ฟ้งยำยอันนี้ไม่ดีจะทีละาคุยให้มันฝอสนุกท้นฝอทอกสนุกคุยปัญหาไว้ข้างหลัง Problem to stay in the bed. It's not too long. Don't talk about stain, stain, stain all the time to to the internet. Question no good. I don't know who <laughs> No beautiful โซ่เล็กวันทุก t to say t h ด t กทานลองุ่นกันจะเป็นเพื่อนเนียมเงียมเงียล <c oughs> องพูดแล้วปัญหาปวดหัวเฮ้อจนมาใิ้แหวนเนาเป็นทอฟวีปแปรมอะแกซกับปูด <c oughs> เธอจะเพืพ่อนๆจะเงียยมเงียบๆทอล์ Talk a b o u to make something learn how a o make q u e s how a o make q u e s because h beautiful if you have good idea to tell me how can learn to make q u e s q u e s a perfect b e a u s it if you go talk with them talk with the world a lot of people like to listen what you have a fantasy or something for learn for show people what you can do something special for show that's okay because everybody like to learn new new things if you have, if you have something new, sing people ah, question, good, beautiful, ah, I like to learn. we looks special. You, you need to show. But if you go talk about problem, people uh, uh, go away. People don't like to sit down and listen because people like to relax, and enjoy and, and learn something beautiful. เกรแเซลกี sometime เมวโนท็อกเรามาดโปรแกรมแลวก็โนไลฟีเมลท็อกเมวท็อกเองว้ดูแตกโนกูกรซเซนี่ตีเชนีน้องดูเออรองซิง That's okay. But n e b e r take family to t a l about i n t e r v e n a t problem w i t family now. t h a s no beautiful. Until you talk good because you tell people be careful. Problem problem. You need to say. โปรแกรมมาำ Anyway if you want จริงจริงไม่เฟ้มถ้าคุณไม่้องเรโปรแกรมมัน้ว่มาปีตมือใมวจริงจรมาสนุกกันจ้ะคุยเรื่องไร้สาระทอกเบานอสสิง นอซิงอิตาเลียนจ้เอาทอกอิตาเลียน Morning Mail have one f r i อิตาเลียนโอ้บนโจ้น้คาลามิกะแล้วทุ่งเช้าก็มันสไต้ทุกทุกเบเนเคสโอเคทอก one f r i e อิตาเลียนเขาพูดเช้าคารามิกะเช้าคาราแคทจ้ Como está? Ask, I stay cool. I say yes, thank you. Say, see, so so bene. Kanke persone che vuole sapere. Capito, amore mio? Everybody want to be, anche l'italiano, no? adesso, now come. ไอวิสตูเบอร์นอรอามีลำคาสลูกไลน์น้องฟินกูเหมือนแบบไม่ไม่มีความสุขเมียพูดเยอะก็ไวททอก o m มาสบ้านไอมอร์นิ่งไลททุกเซฮัลโหลกูซี something ทอกเกรซง ไปในอนมันนี้มอร์นิ่งลูปอายคปหนูทอบนูไอแฮปเมาท์ทุกทอกนูลูปุ้นี่้อเรียนทุกทอกทอกกู People understand what you say. Some, some people don't no talk. Okay, if you work, you do no talk. That's okay. If, but when you have time, you talk. Okay, my friend, have a good day. Love you, love you. Mel, finish need food. เ a k e อ little b n we talk we cat we p p นะไอ้ don't know p p p e how can can make my r ะ w m a ไอ้ปาปลิงอ้เป็ดเปดร้องัับคเป็ดอ่านนบ A ba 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 ba. <coughs> oh, ba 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 E ba e ba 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 Cú cú ba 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 Cú ba ba

but I don't know what happening <laughs> sometime <laughs> I s i e cow in toilet no I listen animal but I don't know what good but don't n o w me but I don't know what but he, he come all time sometime s I listen but I don't know I know open ฟินแอซายเอฟเรดตัวหิ่งหามกรี๊ดกรีตัวยูเกชอกแมวพูดตลกตลกทะลึ่งทะลึ่งรจกใจไลทูเมกฟอนนี่มอร์นิ่งไอ้กูจีว์เน็ตทูปีแบบตีมอร์นิ่งยูริสเซนต์โปรเพลกเวเซนต์คูดไเดีย โอเคมูลิมี่มายเฟลลูฟิวลูฟิว for for today โอเคฟินิ t ต์ joking ฟ <laughs> ิ n ิทต for morning after afternoon come again mm hmm. no never finish ฟ fin ินิท and male m l e t h i g and the g h o s l y cro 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 c r e cro r o cro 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 o เลิฟยูเลิฟยูไมเฟลรักเพื่อน,นเพื่อนทุกทคนจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋าแมวก็ะทะลึงติงดองติงดอง,ดงอย่างเงี้ยจ้ะ <laughs> I like joking แมวขี้เล่นจ้ะชอบเล่นสนุกสนุกแฮ ppy h a ppy โ <laughs> อ okay, เคจะ Love you my friend Take care, h a ppy g o o d b e g a n enjoy your life enjoy your self enjoy your เมือ enjoy your day เอ่อรักเพื่อนเพื่อนทุกคนจ้ะเพื่อนเพื่อนจ๋าดูแลตัวเองเนอะ ดูแลทุกคนในบ้านเเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกรักรักเปิดใจจะที่รักจาเพื่อนๆทุกคนต้องเปิดใจจะที่รักจาแล้วโลกจะแบบฮ่าโลกสดใสโลกสำราหอย่างเงี้ยจะแฮปปี้แฮปปี้ออนเดย์ออนไหนกีบยูบูดาเทคแคร์ยูมอลิมิวเค่รักเพื่อนทุกคนจะสวัสดิจารเพื่อนจ๋าเลิฟยูไมฟัง เอ้ฮ uh ัลโหลไม่ลบ굿มอร์นิ่ง굿มอร์นิ่งฮวอิกดเเตามีซ่ยฮัเลิฟยิวเลิฟยมเฟนอกทุกคนสาุสาธุ